ไข่หลังไข่มีไข่สื่อไข่มาพุ่น
โอ้มี เครื่องพร้อมเลยตอนนี้
สื่อไข่มาพร้อมเครื่องในพ่วงไข่
พ่วงไข่พ่วงไข่
พวงไข่พร้อม
กินพ่วงไข่
ต้มไก่บ้านแซ่บๆตอนนี้
หมอนั่นซื้อไป3 ถุง
ไป สร้างโอเล่มันสงสัยกินอยู่พุ่นเลยมั้งสงสัย แม่นมีสั่ง
โอ้ยจ่อไก่หลายสัน
เบิดว่าน้ำมันเบิดเด้อ
ไปยังไปอ่านแล้วรอเลื่อนเพื่อนได้บอกเพื่อนมาแล้ว
ผู้ใด
แม่นบ่
บ่
บ่
บ่เอาเนาะหรือใส่บักนาวแล้ว
อยู่นะ แต่ว่าหัง เนี่ยมันต้อง
ตอนนี้ก็ไปถามบ่ได้แล้วไปแล้ว
ผู้ใด
แล้ว
บัดพ่อมีเลี้ยงใหม่เราก็ย้ายไปอยู่พุ่นแล้ว
ออกไปนี่ บ้านเราบอกเล่น ไปลงเงินคว้างเงินดิ
กินน้ำ
นี่ว่างพอ กินหอมมาตุย มันนี่บ่มีแนวถือใจ
โอ้ยผุดโป่งออกพุ่นน่ะ
เออ
ค่อยๆ
เขาว่าตำกี่ตำแก้วต้องเอาเกลือใส่ตัวเขาว่ามันแม่นบ่
ค่อยๆ ค่อยๆ รู้แล้วนี่สิครับนี่เนาะ นี่สิครับที่นี่เนาะครับ นี่สิครับที่นี่ ค่าบ้าน20,000
โอ้ สดลงไปวันนี้
ประมาณ20,000
น้ำฟดบวกๆเลยตุ้ยเอ้ย
เออ
ให้มันเปื่อยจังจะปรุงก็ได้เนาะจะได้นั่นเปิดเข้าไปนั่นอยู่ตู้อยู่ถุงนั่นบักเต็มเลยบักนาวอยู่นั่น
เออ
ขึ้นหลายครับขึ้น
สมาชิก ส่วนหลังคาแล้วนี่ หลังคาแล้วพร้อมพัดลมพร้อมไฟโอ้ยยังไม่สิ้นพร้อมเบิดละหลังคาแล้วนี่ก็พร้อมเบิดนั่นล่ะ
การที่เฮ็ดไว้แล้วก็เฮ็ดมันสมบูรณ์นะ มันจังบ่คาราคาซังเลย
เฮ็ดให้จบ ให้รวย
อยู่เดี๋ยวนี้
จะได้อุ่น
คันปรุงซากว่านี้สิได้สดเป็นน้ำซุปไปเลย บ่มีเนื้อไก่ได้บัดนี้
โอ้ เอา ลองมือคนนี้
ท่านรู้รสชาติดอก
มันต้องให้มันเย็นๆซะมันจัง
ให้มันเขารถมา
ว่าซ้ำเกลือเด้
เกลือครับ
เกลือยุบหนึ่ง
เอา
ใส่เบิดเลย